เก็บต้นนี่ไปกินยางไป
อ่ะ ลุง ตาผมไม่รู้ละ
เอาหมูมาไข่งามอะไร
โอ้บางงามตาบอด ตามันรีบ
เออต้นอ้อยไหม
ต้นนี้แต่มัน ตามัน
เออ
รีบ นี่นี่ต้นนี้สีนี่ปลูกเกิดดีนี่นี่มัน
มา
ตามันโผล่ขึ้น
เยอะ
พากันเบิ้งในอย่าอย่าหันหน้าไปทางอื่น
แม่น
เก็บ
เปิดแล้ว
เก็บ
เปิดแล้วลุง
ปล่อยมันเป็นตาปลูกมันงามไหมมันต้นไงนะมันกรอบดีนะ อ้าวสวัสดีครับทุกท่านทุกคนนะครับเดี๋ยววันนี้พาละอาบน้ำก่อนแม่แม่เอ้ย อากาศแบบเย็นสบาย อ้าว
เออน่าเปิดมาทางผีเออยิงมาใส่คนอ้าว เปียกพัดลม
เฮ้ยมันเปียกโทรศัพท์เปียกยังไงที่เราขึ้นมาจับหันออก โอ้นอกใหม่ นะ หาแล้วเดี๋ยวเด้อเรียบร้อยมาตัวอย่างก่อน นี่ละจะหนาวหรือจะอุ่นกันแน่
ตาติดกินเลยอะไร
มาเลย ไป เออ เออเดินมวย นอนลง ดีดี นอนลง เจ็บลง คนเจ้าขึ้นมายางไปทางฝั่งเรา โอ้มันยังแดงอยู่เว้ย เห็นไหมโอ้
โอ้ยมันขึ้นอันนั้นแห้ง
แดง
มันในนี่ตัว
อ้าว
ลุงมันมันมันอากาศมันหนาวมันต้องผ้าตัว
เออเออ
บ่ผ้าบ่ได้ได้อ้าว
เออลูกเออเออ
อ้าวอ้าว
เออ อืม เอามาเดี๋ยวจับให้
นี่คุณปู่อาบน้ำอาละนี่
อ่าทุกท่านทุกคน
ปู่หนาวไหมอาละนอนหนาวไหมละ นี่ปู่อาบน้ำให้ปู่เสือนะ
โอ้ยรุ่นนี้ไม่มีหนาว
ปู่เสืออาบน้ำขัดตัวให้แล้วนะ
อ๋อตีกลองด้วย
<laughs> อาละนอนกินอ้อยหน่อยไหม
เอ๊ะอ้าว
อ้าว
ถ้ามันอันนี้แรงมันจะทำให้กระเด็นกระโดน อ้าว มันติดบา
อ้าว
อ้าวอ้าวอ้าว เหมือนเสียงฝนเลยทุกคนเลย อ่า
อืม
แม่แม่ท่านใดจะสนับสนุนมาเลย ฮ่าฮ่า เย้
นอนลงลูกนอนลง
เอา เอานิ่ง นอนดีดีนอนดีดี ทำดีมีรางวัล เอาเออ ทุกคนเลยเอา เอา
อ้าว อ้าวนี่
โอ้ เอ๊ะ เอา เออนี่มาทางนาเนาะเอานิ่งเออเอา
นิ่งนิ่ง
นิ่งลูกนิ่ง เออ โอ้ทำดีมีรางวัลมีของขวัญให้
อ่านิ่งนิ่งอึ๊บ
ถูมาแถวหน้านั่นแหละ อ้าว อี
เอ
เอ้ย
๊
อืม โอ้ อ้าว
นิ่งนิ่ง
อาบน้ำเลยอ้าว เย้ แถวหัวนั่นแหละ เย้เฮ้ยเฮ้ย
นั่งนั่ง นั่งลง
นอนลง นอนลง นอนลงทีลงดีๆเก็บลงดีๆ
นั่งลง
เก็บลงดีๆ
อ้าวอ้าว
เออ เก็บลงดีๆ อ้าวเออ อ้าวดีๆ มีแปลงสองอันเป็นยังซอยขัดกันข้างล่างอันหนึ่ง เลยไปซื้อแม่มซ้ำมาตั้งตลาดเลย เออโอเคแอบลงดีๆลงดีๆเอาใหม่ฮะลงดีๆเรื่อง
อ่า นั่งลงนั่งลง
ลงดีๆลงดีๆเออเอา
เออ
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 อี จะไปหนาวอะไรขนาดนี้ หมูแบนยังไม่อาบเลยจะไปหนาวอะไรแดดออกแล้ว เอาเออ เออ เอา เออเอาเออ
อ้าว
อี เอา เห็นไหมทำดีย่าหารางวัลให้ เอา อืม อีแหน น่าจะฮะ
หลบเยอะแล้ว
อ้าวเออ
อ้าวอ้าวอ้าว
มาตัดข้างล่างก็ได้เอาเออ
อืม
เออเอาโอเค
เดี๋ยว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 
เอา เออ เอา อี เอาเออ เอา
อ้าว
อืม โอ้ เอามาจำดิ้นคนก่อนนะเฮาเออเฮานิ่ง เออเฮานิ่ง เอาเออ โอ้ ดินทำไมแข็งแต่
แข็งปกเลยแล้ว อ้าวอ้าวอ้าว
เออเออ เออเอานิ่ง เอ๊ะ เอาไปเอา เอ๊ะ
อ้าว
สำออย เอาไอ้เอา
ฮัลโหล
เออ
ไอ้นางจูนาใบอะไร เรียนรถโจอันเนื้อ คู่มือรถนะ
จิ้มแล้วบ่เนี่ย
anh kim
ตัวตอบดีแล้ว
ต่อทะเบียนอาจีหนุมานังจัวใบประกอบการออนไทยคู่มือรถโอ้ เออ
อือ
นิ่งนิ่ง
ไอ้คู่มือรถจวนเน่าน้องไอ้จัวใบประกอบการ
เอา ทำไมแม่งจิ้มแล้วบ่ต่อทะเบียนแล้วบ่
ต่อทะเบียนทำจิ้มระบบ
เอา
เออ ไปใบประกอบการไอ้สิ้นน้องไอ้จีวัด
ต่อทะเบียนเอาปืน
ต่อทะเบียนเอาบืน
อืม เอามาทางผีก่อนเอาเอา
นั่งลงนั่งก่อน
ไอ้ใบคู่มือรถเด้คู่มือรถ
นั่งลงนั่งลง
ใบประกอบการก็ต้องยบลมหน่อย ไปถูทั้งพุ่นนะ
เออฮะกระชิมือหนุ่มมันเองเด้
เอา
อ่านี่นี่นี่
เอาไม่ตา
เออไอ้ใบคู่มือถ้าเอกสารจะอันเอา
อย่าให้อย่าอย่าอย่าถูขึ้นเด้อถูลงเด้อ
ครับ
เออ
อ้าวอ้าวอ้าว
ไอ้นั่นอะไรอย่างนะ เออ เอาถูกตาออกมาแล้วเอา เอาเอาเอา เอาเอา เออเออ เอออ่ะถีบมา เอาเอา เอา อ่ะขึ้นเลย ขึ้นเลยเอาขึ้น เอาเอา ทัวไปเอา เออเอา รถไปกินบานา รถไอ้
ได้
ให้เหรอ
ไอ้ไอ้ใบจอนมองดุกนะเฮ้ย
อ่าฮะ
สตึก
นี่ทางนี้คือมันยิ่งเอานี่ทางในนี่มัน พยายามจุ่มๆเนี่ยก็ได้ตัว เอาเออ
อ้าวอ้าว
เออ
อ้าว
เอาเออ เออ เอา ทำบุญ อ่ะ เอาเอาเอาเออ เจ้าโยนสายกินเจ้าดึงสายทั้งคุณไปยังเอา เดี๋ยวมันเหยียบโอ้ย
มาเร็ว
เอา
อ่านิ่งนิ่งนิ่ง นิ่งเออ
เอา เออ แถวขาหลังแถวหางแถวอีหยัง เออ
แถวเล็บแถวขาจะยังเขาพยายามคัดไปเรื่อยมันขึ้นเอ้า
อ้าวอ้าว
เออก็ต้องระวังแน่ล่ะเบิ่งขาแน่ล่ะมันยกไปทางไหนเออ
นิ่งนิ่งนิ่ง ครับ นิ่ง
แถวน้ำขาแถวยังแต่ว่ากันไปตามนั้นแหละ อืม เดี๋ยวลุงยับมาพี่จังน้อย
อ้าว
ให้มันแห้งๆจังน้อยเออเอาเอา
มันยังแดงอยู่น่ะ
เออ
มันบ่แห้งมัน
สายพับบอสายพับบอเบิ้งนี่
บ่บ่ครับบ่ครับ
เออ
อ่านี่นี่
อืม
อ่า
เอาสายไม้ข่อยทั้งปีแล้วก็สิขับเล็บทางหน้านี่จังน้อยเอา เอา เออ
นิ่งนิ่ง
เออเอา เออ เย้ อืมอืมเอาเอาถือบัง เย้ พอแล้วมันบอกโอเค เอาไป เออ นะ โอ้ เอ้ยเอ้ย เอ้ย เออ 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 นะ เอานี่เออเอา เอาเอาเออ ขาซ้ายขา ขาที่ท้อจ้ะเออ
วันนี้วันที่เท่าไหร่
ที่ยี่สิบหก
แล้วเขาจะไปวันนี้งานเขาที่ยี่สิบแปดไม่ใช่บอก
ฮะ
งานเขาที่ยี่สิบแปดไม่ใช่บอก
ไปพรุ่งนี้
อ้าว
งานเขายี่สิบแปด
อืมไหน งานแต่งวันพรุ่งนี้อ้าว
เงี้ยเงี้ย
อ้าวขา ขาซ้าย เออ อ้าว เอาเช็คเบิ้งเครื่องให้นะเบิ้งจะไปหาฉีดยาเขาจังหน่อย
ยังมียาละบ่
มูนันมันไปจะซื้อกันมันซื้อมาให้นะยาย
ผู้ใดไป
เขาจะว่า
โอ้มันมาง่ายบ่ มันไปจักมือคันมันมาคือมือมันไปถามมันฉีดจังได
เออ
ไปธุระมันมาง่ายอยู่บ่
เช็คเบิ้งไงนะ เจ้ากินข้าวเราไป
ยัง
เจ้าท่านได้กินข้าวกินข้าวกัน ครับขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนนะครับขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะครับวันนี้ก็ได้อาบน้ำให้อาละเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนเอ้ยหนาวแต่ก็อาบให้นะครับ วันนี้ได้ขัดสีชวีวันด้วยนะครับกับปสนะครับทุกท่านทุกคน ช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงที่อยู่ในสากลโลกนี้ นะครับแล้วขอบารมีพระครูประกรรมที่ชาวช้างเคารพนับถือแล้วก็ องค์เทพผู้ดูแลพญาคชสารแล้วก็บารมีพญาคชสารนะครับจงปกปักรักษาคุ้มครองทุกท่านทุกคน ให้จะให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับมีความสุขกายสบายใจเด้อ ขอให้เจริญในหน้าที่การงานนะครับขอให้รวย สุข รวยทรัพย์นะครับ แล้วก็ รวยจิตรวยใจเนาะ ขอให้สำเร็จนะครับ ในสิ่งที่ทุกท่านทุกคนพึงปรารถนา ขอให้มีเงินล้นถัง มีสตางค์เต็มบ้าน มีเงินล้านไหลเข้าบัญชี มีแต่สิ่งดีๆไหลเข้ามาสู่ชีวิตของทุกท่านทุกคนพร้อมครอบครัวและกัลยาณมิตร ทุกทั่วหน้าทุกท่านทุกคนนะครับ สาธุ พร้อมข้าพเจ้าด้วยสวัสดีครับ